สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแมวใหญ่นะครับ หากเราต้องการนำค่าแรกของแต่ละรายการมารวมกัน เช่นตรงนี้ cat ก็คือเลขสิบ cow สามสิบ rabbit ยี่สิบ นำมารวมกันตรงนี้ สูตรที่ทำไว้นะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จะอธิบายที่มาที่ไปของสูตรว่าเป็นอย่างไรนะตรงนี้ลบไปก่อนนะครับ ตรงนี้เราใช้ MATCH ไปช่วย MATCH ไปที่ตัวมันเอง กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ถึงตัวมันเองนะ กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ใช้ MATCH Type เป็น ศูนย์ กด เอฟ สอง ขึ้นมากด เอฟ เก้า มาดู เราจะพบว่า cat เนี่ยเจอตัวมันที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ มันก็จะดึงตำแหน่งที่หนึ่งมาหมด cow เจอตัวมันที่ตำแหน่งที่ห้า มันก็ดึงตำแหน่งที่ห้ามาหมด rabbit เจอตัวมันเองที่ตำแหน่งที่ เจ็ด มันก็จะดึงตัวมันตำแหน่งที่เจ็ดมาทั้งหมดนะครับ พอเป็นแบบนี้เนี่ยเรานำไปเทียบกับค่าตำแหน่งของมันก็คือโดยการใช้ row ไปช่วยนะครับ row เอ สอง ถึง เอ เก้า ตรงนี้นะเราต้องเริ่มที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ เอ สอง ถึง เอ เก้า คือเลขสองถึงเลขเก้า ตรงนี้ต้องนำไปลบออกจาก row เอ สอง ก็คือลบเลขสองออกจากนั้นบวกกลับไปอีกหนึ่งนะครับ มันจะเป็นแบบนี้กด เอฟ สอง ขึ้นมา ตรงนี้มาดูตรงนี้นะครับ กด เอฟ เก้า มันก็คือเลขนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ เอ สอง ถึง เอ เก้า กด เอฟ เก้า มันจะเป็นเลขสองถึงเลขเก้า row เอ สอง ตรงนี้กด เอฟ เก้า มันก็คือเลขสอง มันจะบวกลบกันเป็นชุดนะครับสองลบสองไปได้ศูนย์บวกกลับด้วยหนึ่งจะเป็นเลขหนึ่ง สามลบสองเหลือหนึ่งบวกกลับด้วยหนึ่งเป็นเลขสองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นผลลัพธ์ตรงนี้จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เรานำมันมาเทียบกัน ถ้ามันเท่ากันเนี่ยมันก็จะเป็นจริง ถ้ามันไม่เท่ากันมันก็เป็นเท็จนั่นเองนะ ดังนั้นผลลัพธ์ตรงนี้จะออกมาเป็นแบบนี้ true มีค่าเท่ากับเลขหนึ่ง false มีค่าเท่ากับเลขศูนย์ เรานำข้อมูลชุดนี้วงเล็บเปิดวงเล็บปิดไว้ก่อน ตรงนี้นำไปคูณกับข้อมูลชุดนี้ กด เอฟ สี่ ล็อกไว้นะครับ กด Enter ดูก่อนนะ กด เอฟ สอง ขึ้นมากด เอฟ เก้า เราจะได้ผลลัพธ์ในชุด Array เป็นแบบนี้ก่อน พอเป็นแบบนี้เนี่ยเราสามารถใช้ SUMPRODUCT ไปครอบนะ อย่าลืมวงเล็บเปิดอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็วงเล็บปิด ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ สูตรที่ได้ก็เป็นแบบนี้ ก็ลองนำหลักการนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ สำหรับวันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ